อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ
ดอกพี่มณิษฐ์บอกว่าดอกเนี่ยมันไม่ยากหรอกทำดอกทุเรียนไม่ใช่มันยาก ไอ้ทำให้มันอยู่กับเราตลอดรอดฝั่งและต้นไม่ตายเนี่ยยากกว่า เราจะไปกังวลเรื่องน้ำอีกทีหนึ่งตอนไหนพี่มณิษฐ์ตอ
ตอนที่ว่าดอกบาน
นดอกบาน
ตรงนั้นต้องถอย
ตอนดอกขาวบาน
ตรงนั้นบานรดน้ำนิดเดียว
สมัยก่อนเนี่ยเราฉีดยา10 วัน 15 วันได้
น่
แต่สมัยนี้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะอย่าเกิน7 วันดีที่สุด ปลดได้เลยรุ่นเนี้ย
ได้ไหมนะ
จริงๆปลดได้เลย
นี่ไหมอาจารย์นะ
ใช่ครับถูกต้อง
ใจผมในใจผมอยากจะออกด้วย
นี่แหละ ปลดได้เลยเพราะว่าจริงๆเราเอารุ่นน้องไว้ดีกว่ารุ่นนี้มันเยอะ
เอาลูกน้องไว้ดีกว่า
โอเคครับ นี่อยู่วันนี้อยู่แปลง พี่มานิตแปลงพี่มานิต นี่ พามาดู อันนี้หมอน นะครับ หมอน ก็โดยรวมปีนี้ เดี๋ยวไปถามพี่มานิตดีกว่า พี่มานิตอัดคลิปนิดนึง พอใจยังดอกปีนี้
พอใจแล้วครับ
พอใจแล้วเนาะ
มีสองรุ่นสามรุ่นนะ
3 รุ่นเนี้ย
สามรุ่น สามรุ่นนี่ก็มีแต่ว่ามันคือพวงยาวกลางแล้วก็จะออก
3รุ่น
นันดอกมาที่ว่ามันตีนตุ๊กแกนิดหน่อยนะ
อ๋อยังมีตีนตุ๊กแกยังมีเหยียดตีนหนูอยู่หน่อย
มีตีนตุ๊กแกแต่มีสามรุ่นสามรุ่นเพื่อจะซีแถมนิดหน่อย
3รุ่น มีแถมด้วย
มีแถมนิดหน่อย
นี่ชะนีต้นโปรดผม นี่มาดูชะนีต้นโปรดต้นโปรดปีนี้ ดีมาก ปีนี้ดีมากนะครับ
ปีนี้ที่ออกแต่ปลาย
ออกแต่ปลายปีนี้ดีมากเหตุผลที่ดีมากออกจากปลายเพราะว่าลูกมันจะได้สวยนะพี่มนิต
สวย
แต่มันก็ไม่ปลายเสมอไปนะนี่ผมก็เห็นมัน เนี่ย
ของก็มี
ที่โคนก็มี พี่มนิตบอกว่าออกแต่ปลายดูสิเนาะที่โคนก็มีนะครับ ปีนี้อากาศเอื้อพอสมควร นะพี่มนิตเนาะ
ครับ
อากาศเอื้อพอสมควร
ตามก็ช่วงหลังมาเย็นอยู่พักหนึ่งพอดีจังหวะไง
ได้จังหวะพอดีในภาคตะวันออกตัวนี้
แต่ไม่จังหวะก็ช่วงหลังเนี่ยฝนมา
นี่เนี่ยแต่มันจะมีปัญหาหน่อยไอ ชุดหลังนี่แหละ
จุดหลังนี่แหละ
ชุดหลังนี่แหละแต่ของพี่มนิตถึงฝนมาชุดนี้ก็ไม่เป็นห่วงละ
นี่ปลอดภัยแล้ว
ชุดนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
นี่ปลอดภัย
อันนี้ทำทุเรียนไม่ขายใบนะขายดอกขายลูก ต้นนี้เหมือนไม่เน้นใบเท่าไหร่ มันอยู่ในแนวปะทะลมพอดี ดู อันนี้แปลง9ปีนะอันนี้แปลง9ปีแล้วก็มีทุเรียนชุดนี้ทุเรียน20กว่าปี30ปี แต่แปลงเล็กพี่มณิษฐ์ทำดอกปีแรก
อยู่ที่บ้านนู่น
อยู่บ้านไอ้นู่นแปลงที่มีบ่อน้ำ15ไร่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูอันนี้อะไรอันนี้หมอนนี่
หมอนเนี่ย
หมอนต้นนี้ก็ใหญ่โตมาก
โต35 ปีตัวนี้
35ปีนะครับ35ปี แล้วทุเรียนพี่มณิษฐ์บอกว่าทุเรียนโตอายุเยอะ ยิ่งอร่อย
อร่อย
ยิ่งชะนีเนี่ยยิ่งอร่อย
โอ้สุดยอดนะ
นี่เป็นหมดแล้วนะ
นี่มันก็ออกมาถึงปลายกิ่งแล้วนี่
เป็นตั้งแต่ถึงปลายถึงโคนแล้ว
อืม
เนี่ยพี่มณิษฐ์จะลำบากกับชุดเนี้ยเนี่ยชุดเนี้ย เพราะว่าพี่มณิษฐ์ไม่รู้จะไว้ลูกยังไงเพราะมันขึ้นตั้ง <laughs> ชุดนี้จะไว้ยากหน่อย
ไม่ติดนะครับอาจารย์
อาจจะต้องเต้าลูกข้างบน
ไม่ติดอะ
<laughs> ไม่ติดอ่ะคุณเล่น
ไม่ติด
เดี๋ยวพี่มานิต
ยังไงก็ไม่ติด
พาไปดูข้างในนู้นหน่อยดีกว่าเป็นทุเรียนชุดนู้นยังมีชุดเล็กนะพี่มานิตนะ
ครับมีผสมช่วงนั้น
ผสมกันชุดนี้ชุดใหญ่
เรียกว่า
มีคนถามผมว่าพี่มานิตเอาดินมากองไว้ทำไมที่โคนทุเรียน
โอ้เรียกว่าจะใจยังไม่มีเวลาเลย
<coughs> คือจะเอามา
เออ
คือเราจะใส่ดินทุกปี
อืม
แต่นี่คือตั้งใจจะใส่3 ปีแล้วมั้ง
ทำไม่ได้
3 ปี
ประเด็นข่าวมันนี่ยงใหญ่เลยว่าจะไม่โคมาทันได้
คือ3 ปีแล้วว่าจะเอามาเกี่ยเพื่อเข้าโคนเนาะ
เกี่ยว โคน
เพื่อป้าให้โคนมันสูงหน่อยตอนนี้คือยังไม่มีเวลาเลย3 ปีแล้วนะครับ คือไม่ต้องเกี่ยแล้วตอนนี้สวยงามไปแล้วหลายคนก็ถามว่าพอมาเจอแปลงนี้ทำไมมันมีนี่จะทำแบบนี้
เออ
จะทำแบบนี้
แต่แบบนั้นแหละ
ทำแบบเนี้ย
อืม
แต่ยังไม่มีเวลาเพราะพี่มณิษฐ์งานเยอะมากนะครับ เห็นว่าวันนี้เจ๊ก็ไปตัด ไปขายยางอันนี้คืออยู่ในกลุ่มมะเขืออยู่ในรุ่นมะเขือพวงเล็กจะเยอะนะพี่มณิษฐ์นะ
ครับครับ
เป็นรุ่นใหญ่สุดของ
เออ
ภาคตะวันออกบ้านเราตอนนี้คือนี่คือรุ่นธรรมชาตินะ
อยู่ธรรมชาติ
รุ่นธรรมชาติรุ่นตลาดแหละ
อืมแต่ใช่
จะมีดอกขาวอยู่หน่อยนึง
อืม
ระยะปิ่นนิดนึง แล้วก็มะเขือพวงเล็กจะเยอะกว่ามะเขือพวงใหญ่
อ่า โรงเรียนปีนี้3 ถึง 4 3 ถึง
3-4 รุ่น
4 รุ่น อืม
พี่มณิษฐ์หน้าใสมากเลยอะ <laughs> ช่วงพี่มณิษฐ์สุขภาพดีมากกินอาหารเสริมตลอดเลยดูนะทำสวนเนี่ยต้องให้สุขภาพดีด้วยนะ
นะ
ผิวสวยมาก
สำคัญนะ
กินอะไรนึกไม่รู้
กินเยอะทุกอย่างอะ <laughs> อะไรที่ก็บอกว่าดีสุขภาพสำคัญ
กินกับ เสื้อผ้าสำคัญจัง
ปีนี้ของพี่มณิษฐ์ที่ผมมาดูพี่มณิษฐ์เนี่ยเพราะว่า
เออ
เป็นห่วงอาการ sunburn นี่มีบ้างนิดหน่อย
เนี่ย
แต่ไม่เยอะนะเนี่ยของพี่มณิษฐ์ถือว่าไม่เยอะ
เออ
มี sunburn บ้างนิดหน่อย นะครับแต่ว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายเพราะว่าโดยรวมยังดีอยู่ แต่ไปหลายแปลง หนัก sunburn เดี๋ยวต้องไปดูต้นนู้นอะต้นริมสุดอะว่าจะเจอ sunburn เยอะไหม
อ๋อ sunburn โอ้ที่นี่ได้นึกถึง sunburn เลย
ปีที่แล้วพี่มณิษฐ์โดน sunburn เยอะ
โดน sunburn เยอะ
ปีที่แล้วแปลงนี้แหละโดน sunburn จนพี่มณิษฐ์ตกใจเลย
จะตามมาดูอ่ะ เออ เออ
จนรู้สึกว่ามีประเด็นกับพี่ภูนว่ามันเกิดอะไรขึ้น ดูดอก
โล
ดอกพี่มณิษฐ์บอกว่าดอกเนี่ยมันไม่ยากหรอกทำดอกทุเรียนไม่ใช่มันยาก ไอ้ทำให้มันอยู่กับเราตลอดรอดฝั่งและต้นไม่ตายเนี่ยยากกว่า
จากว่า
ใช่ไหมครับประสบการณ์ 40-50 ปีเนี่ย ไม่ได้ยากกับดอกแล้วล่ะ ทีนี้ถ้าแบบนี้เราจะเข้าน้ำยังไงพี่มณิษฐ์จังหวะที่ดอกเป็นแบบนี้
โอ้ตอนเนี้ยลดได้ตามสบายไม่มีปัญหาอาจารย์
ลดได้ตามสบายเลยเนาะ
ตามสบายเลยดูสภาพพื้น
ความชื้น
ความชื้นของผิวดินเลย
ครับ
อาจจะลดได้กี่นาทีอาจจะเว้นได้กี่วันสบายดูสภาพเลยแต่นี่ยังไงก็ได้อาจารย์
ครับ ยังไงก็ได้ เราจะไปกังวลเรื่องน้ำอีกทีหนึ่งตอนไหนพี่มณิษฐ์ตอนดอกบาน
ตอนที่ว่าดอกบาน ตรงนั้นต้องถอย
ตอนดอกขาวบาน
ตรงนั้นบานรดน้ำนิดเดียว
นิดเดียว
รดน้ำหน่อยหนึ่งคือไม่เยอะมากไป
ค่อยลดน้ำตอนนั้น
รดน้ำตัวนั้น
ลดน้ำตอนนั้นนะ
ตรงนี้ยังไงก็ได้สบายเพราะมัน
ตอนนี้อัดได้เลยเพราะว่ายืดช่อยืดขั้วนะครับสร้างความสมบูรณ์ให้กับดอกตอนนี้ใส่น้ำยังไงก็ได้
ยืดช่อ ยังไงก็ได้สบาย
ดูความชื้นเป็นหลัก
ความชื้นเป็นหลัก30-40ได้เนี่ย
ได้ทั้งหมดนะครับไม่มีผลกระทบ
ได้ทั้งหมด ไม่มีผลกระทบ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวล
แต่จะไประวังตอนที่ดอกกำลังจะบานผสมเกสรเป็นหางแย้
โดยบาน ลดน้ำลงมา
เดี๋ยวมาดูต้นนี้ sunburn เป็นไงบ้าง
10 วัน 2 วัน 3 วันแล้วแต่สภาพ
คือพี่มณิษฐ์รอบนี้รู้สึกว่าดอกออกพร้อมยอดเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าน่ากังวลไหมถือว่าเป็นเรื่องดีนะพี่มณิษฐ์นะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนี่ยดู
ไม่มีผลนะฮะ
ใช่
ไม่มีผล
เนี่ยไม่มีนะนี่ต้นนี้ของพี่มณิษฐ์ทั้งแปลงเนี่ยต้นนี้จะได้รับแดดบ่ายแข็งที่สุดแต่ปีนี้พี่มณิษฐ์ปลอดภัยถือว่าไม่หนักดีกว่า
ไม่มีผล
sunburn ไม่เยอะ ก็ เดี๋ยวฝากไว้นะครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยวแปลงเล็กแปลงทุเรียนสาวเลยทุเรียนสาวสาว 17 18เลย
อ๋อ
<laughs> ปีแรกเลย
แหลกเลย
ปีแรกเลยนะครับ นี่นะพามาชมก่อนเพราะฉะนั้นรุ่นนี้รุ่นมะเขือพวงเล็กนะครับก่อนเป็นมะเขือพวงใหญ่ น้ำไม่ต้องกังวลนะพี่มณิษฐ์นะ
จองครับจานนี้สบายแล้ว
สิ่งที่กังวลมากที่สุดคืออะไรเอ่ยเพลี้ย
เพี้ย
แล้ว
แมลงเนี่ย
แมลงแล้วก็เชื้อรา
เชื้อรา
ก็ตอนนี้จะเป็นตัวที่น่ากังวลที่สุดก็คือ เพลี้ยแป้งด้วย
แป้งด้วย
เพลี้ยแป้งเดี๋ยวพี่มณิษฐ์ดูนะสะอาดมาก ดอกพี่มณิษฐ์สะอาดมากเพราะพี่มณิษฐ์ดูแลตลอดนะครับ
ครับ ตรงนี้ต้องฉีดยาประมาณนั้นไม่เกิน10 วันไงต่อครั้งต้องให้
อย่าเกินเชียวนะ
เราอย่าเกิน7 วันนะดีครับอาจารย์
อย่าเกิน7 วัน
ครับ
ช่วงเนี่ยหลายคนเนี่ยจะพูดเหมือนเนี่ยฟังพี่มณิษฐ์ไปนะพี่มณิษฐ์บอกว่าสมัยก่อนเนี่ยเราฉีดยา10 วัน 15 วันได้
น่
แต่สมัยนี้
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วนะอย่าเกิน7 วันดีที่สุด
เดี๋ยวเกิน7 วันดีที่สุดช่วงนี้นะช่วงที่เป็นดอกเป็นอะไร
ช่วงเป็นดอกเนี่ยนะ
ตรงนี้สุดสนใจให้เต็มร้อยหน่อยเต็มที่หน่อย
อันนี้สำคัญเลย
สำคัญเลย
พลาดไม่พลาดเนี่ยทั้งปีอยู่ที่ช่วงเนี้ย
อยู่ช่วงนี้แหละ ทั้งปีอยู่ที่ช่วง
<laughs> ทั้งปีอยู่ที่ช่วงเนี้ย
อยู่ช่วง
ช่วงที่กำลังออกดอกกำลังที่จะนี่แหละรักษาดอกการเข้าน้ำการดูแลเพลี้ย
ออกดอก ดอก ใช่ ครับ
7 วันอย่าพลาดเกินนี้นะครับไม่ได้แล้วนะ
ครับ
จะเป็นเมื่อก่อนที่10 วัน 15 วันสมัยก่อนเนาะสมัยก่อน15 วัน 10 วันนะพี่แมนินนะ
สวนข้างบ้านมัน3 วันเลย
เนี่ยสวนที่จะไปดูสักครู่เนี่ยนะ
ตรงข้างก็ที่บ้านมัน
อ๋อ 3วันครั้ง
3 วัน 3 วัน 5 วันโอ้โหมันฉีด
ฉีดไม่รู้ว่าเพลี้ยจะตายก่อนหรือคนจะตายก่อน
ไม่รู้ ตายก่อน
แต่มันก็ต้องจำเป็นนะพี่มนิดนะ
มันจำเป็นครับ
ไม่ได้
มันจำเป็นช่วงนี้นะมันช่วงที่ว่าหัวเลี้ยวหัวต่อัไง
หัวเล็กหัวตอห วเล็กหัวตอ
เออ
นี่ดู
นี่จะเข้าโค้งเลยที่จะเป็นเลยโค้งแล้ว
เข่าโค้ง ใช่เข่าโค้งเลยโค้งอยู่ช่วงเนี้ย
โค้งในช่วงนี้แหละ
แล้วนี่
ทำเลย
พี่มนิดแล้วปีนี้เนี่ยยอดแขนงยอดชั้นในเนี่ย มากับดอกเยอะนะ
ครับเออแปลกนะ
ปีนี้อากาศ
เออ อากาศมัน
มันส่งดอกไอส่งแขนงมาก่อน
ตก อ่าอ่า
แล้วมาเปลี่ยนใจทีหลัง
อ่าเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจทีหลัง
เปลี่ยนใจทีหลังกลายเป็นดอก
กลายเป็นดอก
อากาศมันมีผลกับทุเรียน
ครับ เออ
พี่มนิดบอกว่าทำทุเรียนมา30กว่าปี40ปี
ครับ
ไม่เหมือนกันสักปีนึง
ไม่
อย่ามาบอกว่าเดือนนี้ต้องทำแบบนี้
เออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ทุเรียนเรียนไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
ไม่จบ <laughs> ยืนยันจริงๆนะ
ยืนยันจริงๆเพราะสภาพอากาศแต่ละปีมันไม่เหมือนกันนะ
เนี่ยปี ไม่เหมือนกัน ครับ
เอออากาศแต่ละปีมันไม่เหมือนกันไง
เราก็ต้องปรับตามสภาพอากาศ
ครับ สภาพอากาศต้องดู ไม่ใช่เอออย่างนี้สูตรใครสูตรผมก็ไม่รู้ต้องรู้ว่าอากาศแล้วก็
จังหวะเราต้องจับจังหวะเราเชื่อใครไม่ได้
จังหวะเรา เออเช็คใครไม่ได้
ต้องเชื่อต้นทุเรียนเราเชื่อ
<laughs> จะต้องนี่นะ
ต้องใช้ประสบการณ์สะสมเนาะ
อ่า เออเป็นใช่
แล้วก็ต้องมาดูว่าอากาศแบบนี้เราควรจะทำอะไรกับเขา
จะยังไงเออ
เพื่อนบ้านยังเชื่อไม่ได้เลยเพราะว่าดินอากาศลมน้ำ
เออ
ดินไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ดูสวนเราเก็บประสบการณ์เป็นหลักเนี่ยดูปีนี้ดอก
อืม
ออกกลางยอดอ่ะ จะเยอะดอกออกกลางยอดเนี่ยนะครับจะเยอะจะเปลี่ยนใจแบบเนี้ย แต่โดยรวม ชาวสวนเนี่ย มันต้องลุ้นทุกขั้นตอนจริงนะพี่มนินนะ
ครับ
ลุ้นใบ
ดุนใบ
ลุ้นดอก
ดุนดอก
ลุ้นผลผลิตเสร็จ
อ่า
สุดท้ายคือมันลุ้นราคาอีก
ดุนขาย
<laughs> คือเขาบอกว่าถ้าทุเรียนอยู่ในเข่งเนี่ยยังไว้ใจได้แล้ว
<laughs> ใช่
ผมบอกเลยนะ
อืม
ยังไว้ใจไม่ได้เรื่องราคาอีก
ไม่ขายอีกใช่
ต้องมาลุ้นหลายอย่างนะครับเพราะนี่แหละ
แต่ปีเนี้ยสบายใจได้
ทำไมพี่
เพราะว่าทุเรียนมันเป็นไรรุ่น <laughs> มันไม่ไปประดังกันทั้งตลาดเนี่ย
<laughs> ยังไงก็ไม่ไปกองอยู่รุ่นเดียวในตลาด
ไปกองอยู่รุ่นเดียวกันหมดทั้งตลาดไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มนิดเนี่ยมี
เออ เออ
อันนี้3รุ่นละที่เห็นด้วยสายตาโดยคร่าวๆนะครับ3 รุ่นแล้วแน่นอน
อ่า ครับสามรุ่นแล้ว แน่แน่เลยปีเนี้ย
ปีนี้แน่ๆ3 รุ่น
แน่แน่สามรุ่น
แล้วมีโอกาสที่จะมีถึง4รุ่นได้ซ้ำไป
ใช่
นะครับ
ครับมีโอกาสที่ว่ามีการแถมหน่อย
มีการแถมมารุ่นสุดท้ายนี่แหละนี่ก็แน่นไปหมดเลยนี่สาวตัวนี้อายุประมาณสัก9ปีไหมพี่มนิด
แต่ไม่เยอะ ก็กลับ 10 ปีนั่นเนี่ย
พร้อมกันไหม นี่10ปีนะอ๋อใช่เมื่อปีที่แล้วผมมา9 ปี
เออ เออที่อาจารย์มาไงออกเราไป2 ปีแล้ว
อ๋อ
เออ
พี่มนิดเนี่ยจะไว้ดอกตอนทุเรียนอายุ6ปี5 ปีถึง6ปี
อืม เอาปี6 ปีจะดีครับ
พี่มนิด4ปีพี่มนิดไม่ต้องคุยกันเลย ทุเรียนเล็กไว้ไปเสียกำลังต้น
เสียกำลัง
นะครับเสียกำลังต้น
เออ
อ๋อโอเค
อดทนอีกนิดนึง
ใจเย็นเนาะ
ใจเย็นครับปีกว่าได้จะได้
ใจเย็นแล้ว ได้มากกว่าเสีย
มากกว่าเสีย
ได้มากกว่าเสียแล้วดูใบก็เถอะมี
อันนั้นน้ำได้เนี่ย4 ปี5 ปี4 ปีน้ำได้เนี่ยแต่ว่าผลเสียจะตามมาทีหลัง
อันตราย
อันตราย
อันตรายจริงๆ
เอออันตรายจริงๆครับ แต่ว่าทนไปอีกนิดนึง
เอาแข็งแรงดีกว่า
แข็งแรงดีกว่าแล้วทีนี้ปลูกไปได้ผลแล้วก็ความคนเรามีกำลังที่ว่านะ
คือเรากินยาวอ่ะเราไม่ได้ทำทุเรียนรอบเร็ว
กินยา เออ
เราไม่ได้ทำทุเรียนรอบเร็วแต่โดยส่วนใหญ่
ครับ อืม
ทุกวันนี้พอราคาดีทุกคนก็ทำรอบเร็วหมดอ่ะ แต่ดูนะ
เปลี่ยนราคาดีบางคนนี่ฉีดสารโชยเลยเห็นไหมเพราะว่าอยากได้ได้แน่
อยากได้เร็ว ได้แน่
ได้แน่
แต่ได้แป๊บๆอาจจะแทนที่เนี่ยอย่าง30
แป๊บ
ปีแบบเนี้ย30 กว่าปีเกือบ40 ปีเนาะบางต้นเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้แบบนี้ เพราะทุเรียนพอ9 ปี9 ปี10 ปีหนักแล้วนะ
หนักแล้ว
ถ้าโฉบสารบ่อยๆเนี่ยครับพี่มณิษฐ์
ครับ ครับใช่
เนี่ยแต่ของพี่มณิษฐ์ดูต้นนี้10 ปีนะครับ
ครับ
ต้นยังแข็งแรงเลยและผลผลิตยังเก็บได้อีกนาน
แรง อย่างนั้น
นะครับไม่ต้องปวดหัวว่าเดี๋ยวต้นตายมั่งอะไรบ้าง
9 ปี10 ปีแต่ลองใครไปทำสารได้เงิน100% โฉบสารได้แน่แต่ว่า
ได้แน่นอน ได้แน่นอน ต้นถอย
ถอย
รักษาไม่ทันต้นตายอีก
ตายอีกแต่ได้เงิน
ใช่ไหมครับ แต่ได้เงินเขาทำทุเรียน
<laughs> ได้ตามตั้งใจเลย
<laughs> แต่นี่พี่เลี้ยงทุเรียนแบบเราเอาต้นด้วยเรา
เอาต้นด้วย
ทำนานๆนะพี่มณิษฐ์นะ
ทำนานๆ
ทำนานๆดูดิ
อาศัยธรรมชาติครึ่งหนึ่ง
สำคัญเลย
สำคัญเลยครับแล้วก็
นี่ผมให้ดูเจ้าของหน้าเจ้าของนะ พี่มณิษฐ์เนี่ยหน้าใสมากเลยนะนี่อายุ60แล้วนะปีนี้ 61ยัง
60 60 60 เต็มเลยครับ
มีเงินเดือนแล้วนะ
มีเงินเดือนแล้วหก มีเงินเดือนนี้ลกแล้วได้เงินเดือนมา
ได้เงินเดือนแล้วนะ แต่ดูดิสุขภาพดีอารมณ์ดีทุเรียนสวยเห็นไหมไม่มีเพลี้ยเลยสะอาดมาก นะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ
ครับ
ยังไม่ได้แต่งนะยังไม่ได้แต่ง
ไม่แต่งไม่แต่ง
ชุดนี้ซึ่งตรงนู้นมีปีที่แล้วชุดนู้นเยอะชุดนู้นเยอะ ชุดนู้นเยอะเดี๋ยวไปดูที่ ไอ
อาจารย์เอารถไปเลย
เดี๋ยวเอารถไปเดี๋ยวหยุดก่อนไปดูชุดนู้นกัน
ดูชุดลังรุดที่ว่าไอ้ออกดันดอกออกมาใหม่เนี้ย
ดอกชุดใหม่อีกนะชุดรุ่นที่4เนี่ยนะ
ชุดนี้รุ่นที่สี่นี่
เดี๋ยวไปดูกัน
เนี่ย
อ้าวนี่รุ่น4
เนี่ยรุ่น
เอ้านี่ไข่ปลาตาปู
เนี่ย เนี่ยที่ว่าผมมาเนี่ย
อ้าว นี่รุ่น4
<laughs> เนี่ยรุ่นเนี้ย
นี่รุ่นที่4
เนี่ย รุ่นเนี้ย ที่ว่า
ถึงพี่มณิษฐ์บอกว่าไม่น่าเครียดหรอกปีเนี้ย เพราะว่ามีหลายรุ่น
มีหลายรุ่น
นี่เอาตาปูยังมีอยู่เลยเนี่ย
<laughs> ใช่ไหว
เนี่ยตาปู
เนี่ย
นะครับ
ไอ้ปลาตาปู
นี่ดูโอ้เยอะเลย เอาแล้วรุ่นนี้มีกี่ต้นนะพี่มณิษฐ์ทั้งหมดเนี่ย
มี ชุดหนึ่งครับอาจารย์
มีอยู่ชุดนึง ของพี่มณิษฐ์จำได้ไหมแปลงนี้ทั้งหมดของตัวเองกี่ต้นเนี่ยเฉพาะชุดนี้นะ
200เนี่ย
200นะชุด9
ครับ
ปีเนาะ อัน10 ปีแล้วสิพูดผิดอีกแล้ว
ปี มีสอง
ครั้งนี้แล้วผมมานับนะ9 ปีไว้ลูก65 ลูกนะ60 กว่าลูก
เนี่ยอันนี้ตัวนี้จะเป็นรุ่นหลัง
อ๋อ
เนี่ย จะเป็นรุ่นหลังไอ้แต่รุ่นเนี้ย เนี่ย
นี่อ๋อนี่ไข่ปลาไข่ปลาเริ่มแทงมา
แค่ไม่ตีตุ๊กแก แต่รุ่นนี้มันฝนตกมันถลายไม่รู้จานมันยังไม่ดัน
ฝนมาช่วงนี้โดนฝนนี่
เนี่ย
แล้ว
มันจะแดงนะ จะใส่เนี่ย
จะฟอหน่อย
จะพอหน่อยเนี่ยฝนตก2
จะฟอหน่อย
วันติดนะ
ใช่เพราะมีฝนมานะครับรุ่นนี้จะฟอหน่อยการที่ทุเรียนฝ่อนะครับมันจะทิ้งช่วงไปประมาณ10 กว่าวัน
ทิ้งช่วง
ถึง จะดึงตัวเองกลับมาใหม่ได้
เนี่ยถ้าว่าเป็นไข่ปลาตะปูรุ่นนี้มันจะเห็นชัดว่าไม่มีปัญหาแล้ว เนี่ยรุ่นนี้ข้างบนแถวหนึ่งข้างบนนั่นเลย เนี่ยจานหนึ่งจะเป็นรุ่นนี้
คือรุ่นนี้เนี่ยบอกได้นะเนี่ยรุ่นนี้รุ่นได้ตังค์
รุ่นนี้ดูได้ตังค์นะ อาจารย์เนี่ยนะเนี่ยนะ
ใช่
เนี่ย
ไหนดูสิ
เนี่ย
รุ่นนี้รุ่นโอ้
เนี่ย เนี่ย
โอ้
เนี่ย
เยอะแล้วนี่ไข่ปลา
เออเคยผ่าอย่างนี้แหละปีนี้มันดันมาขาวดี
ไข่นี่ อ๋อเออดันมาขาวเลย
เออมันไม่ใช่ติดลูกเก
ใช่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 
เออมันแปลกเนี่ยนะ
เนี่ยนี่ขาวหมดเลย
เออเนี่ยปีนี้เออ
เออเนี่ยมาแล้วนี่เหยียดตีนหนูมาละ
เอออย่าติดหนูเลย
โอ้โอ้โอเคเลย
เห็นไหม
นี่ทำไมรุ่นนี้รุ่นได้ตังค์ทำไมผมพูดว่ารุ่นนี้รุ่นได้ตังค์เพราะว่า
อืม
รุ่นตลาดมันเป็นรุ่นนี้
รุ่นนั้นเป็นรุ่นนี้
รุ่นตลาดเป็นรุ่นนี้
ครับเนี่ยเป็นนี้เป็นพวง
มะเขือพวง อ๋อแต่มันก็มีรุ่นน้องดันมานี่พี่มนิต
ครับมีน้องดันมาหน่อย
นี่คือรุ่นตลาดนะ
เออนี่เป็นตลาด
เนี่ยนี่รุ่นตลาดแตกอ่ะ
ตลาดแตก
อ๋อแต่พี่มนิตมีรุ่นน้องดันมาด้วย โชคดีจังเลย โชคดีที่รุ่นพี่ ออกมาไม่เยอะ
อันผมเดียวว่าสมัยจริงนะผมอยากจะดันรุ่นนี้ทิ้งกันด้วย
ผมอยากให้ปลดเลยอ่ะปลดเลย
นะ เออผมอยากจะดันรุ่นนี้ทิ้ง
รูดเลย ใช่
นะเพราะรุ่นนี้มันเยอะ ใช่ไหมอาจารย์แล้วเอารุ่นนี้ก็พอแล้วถ้าว่ารุ่นหลังมีรุ่นนี้เยอะดันรุ่นนี้ทิ้งไปเลย
ใช่ เนี่ยปลดได้เลยรุ่นเนี้ย
เออนั่นนะ
รุ่น เนี้ยจริงๆปลดได้เลย
นี่ไหมอาจารย์นะในใจผมอยากจะออกด้วย
ใช่ครับถูกต้องนี่แหละ ปลดได้เลยเพราะว่าจริงๆเราเอารุ่นน้องไว้ดีกว่ารุ่นนี้มันเยอะ
เออ เอารุ่นน้องมาดีกว่าอันนี้มันเยอะ
ใช่เพราะเดี๋ยวอีกไม่เกิน
อ่า
15-20 วันเขาก็จะเปิดชุดใหม่ออกมา
เออชุดอะไรมา
ครับ
อาจารย์นะว่าไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวพี่ภูลจะมาถามหาว่าดอกไปไหนหมด เราสองคนช่วยกันรับผิดชอบ
อ่า อ่า นะอาจารย์นะ
นี่แล้วตีดอกออกเลย
เนี่ย เนี่ย
เพราะว่าเราจะเอารุ่นน้องถ้าเราเลือกรุ่นที่เราต้องการได้เนี่ย
เอาน้อง เออ เออ
มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นมากับต้นนี้
ทำงานง่าย
แล้วก็เข้าน้ำก็ง่ายราคาก็ง่ายด้วย
โอ้ยราคาตัวเนี้ยอาจารย์ไม่ต้องพูดแล้ว
ใช่
เนี่ย
นี่คือพี่มณิกำลังเอารุ่นตลาดออกนะ
ใช้วัตถุดิบเทียม
ใช่ใช่มันไม่ใช่นะนี่อุปกรณ์ติดมือนะครับนี่ซึ่งเราจะไว้รุ่นเหยียดตีนหนูรุ่นนี้
เออรุ่นนี้
นะครับแล้วเราจะสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งต้นเดี๋ยวข้างบนเราก็ปลดข้างบนก็ปลดได้นะครับ
เออ เออทางนู้น ครับ ก็ได้
เพราะว่าต้นนี้รุ่นพี่ไม่เยอะเท่าไหร่รุ่นน้องสวยกว่า
น้องสวยกว่า
ใช่ใช่นะครับ
เนี่ย นั่นนะ
แต่อุปกรณ์ปลดดอกพี่มณิษฐ์ค่อนข้างจะแข็งแรงมาก และดีดูนี่ทุเรียน10 ปีนะ
เออ
ทุเรียน10 ปี
แล้วตอนดอกบานขนาดไหนพี่
เออ เนี่ยต้องต้นครูอาจารย์เนี่ยมันจะแยกกันอย่างเงี้ย
นี่ทุเรียน10 ปี
นะ
ต้นใหญ่มาก เมื่อปีแล้วมายังไม่เท่านี้เลยอ่ะ ต้นโตมาก
เนี่ยทุเรียนสองตูนจะเป็นอย่างเงี้ย
ต้นคู่
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ถามพี่มณิษฐ์หน่อยพี่มณิษฐ์ชอบไหมต้นคู่เนี่ยเอาจริงๆ
ไม่ชอบหรอก อันนี้เพราะนั้นมันตอนเนี้ยมันไม่สมบูรณ์เลยมาปลูกแซม นะ
อันนี้ไม่ใช่ปลูกระยะ
เออ
ต้นคู่ธรรมดาแต่เราปลูกเพราะมันป่วย
มันป่วย
ทีนี้พอเอามาปลูกแซมมันก็
เออ
ไม่ตายทั้งสองต้น
ไม่ตายทั้งต้น
มันก็เลยเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ยแต่ตะคูมันเป็นอย่างเงี้ย
เราก็ได้มิติแค่ซีกหนึ่งของต้น เพราะกิ่งฝั่งนี้ก็ไม่มีอยู่แล้ว ก็ ดอกไม่ได้ขี้เหร่เลยปีนี้ เยอะ
มาแล้วอยู่ที่สวนนี่แหละเดี๋ยวจะไปกินส้มตำกัน
อ๋อพี่ปูน
ครับ
เราโทรมา เดี๋ยวเราจะไปกินส้มตำกัน
เดี๋ยวพักจะกลับเลย
เดินดูหลายๆต้นมา
เออ โอ้มาเป็นชั่วโมงกว่าแล้ว
เป็นชั่วโมงแล้ว
เออ
อ๋อหิวแล้วสิเที่ยงแล้วนี่
เดี๋ยวจะไปที่บ้านเนี่ย
อ๋อเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าว
ก็เดี๋ยวไปที่บ้านเนี่ย
ก็ถือ
ที่บ้านนี่กินด้วยกัน
ว่าปีนี้ด
เออ
อกมันเอื้อหลายๆอย่างทุเรียนระยอง4รุ่นเป็นขั้นต่ำ นะพี่มานิดนะ
ใช่
4รุ่นก็มีเวลาหายใจหายคอในเรื่องของราคาหน่อย
<laughs>
พี่มานิดบอกว่าไม่ต้องเครียดมากเรื่องราคา
ไม่ต้องปีนี้
ปีที่แล้ว2ไหม ปีที่แล้ว2รุ่นหรือ3รุ่นเหรอพี่มานิด
สามรุ่นเนี่ยสองสามรุ่นเนี่ยปลายเนี่ย
2 รุ่นน่ะหนักๆ2รุ่นปีที่แล้วอ่ะ
แต่ทุเรียนปีแล้วไม่เคยออกนะจานนะ
ใช่ปีที่แล้วเป็นปีที่ชาวสวนทุเรียนภาคตะวันออกเหนื่อยมากๆใช่ไหมพี่นิด
ลำบาก เหนื่อยมาก
อากาศก็ไม่ดี
ใจไม่ดี
อากาศมันแปลก หนาวลงร้อนลง
ครับ
sunburn ลง
ครับ
แต่ปีนี้อากาศเอื้อหน่อยมี sunburn บ้างนิดหน่อย
การเดินมานิดหน่อย
แต่ไม่หนักนะถ้าเทียบกับแปลงอื่น
ยังไม่ได้คิดใบเลยผมเนี่ยอาจารย์ผมได้ไปจัดการเรื่องดอกแกนเดียวโทษ
บอกแล้ว ว่าพี่มนิดต้องเอาใบได้แล้วนะ
จะที่เอาใบ
เพราะครัวชุดใหม่นี่ครัวชุดใหม่
การมาเนี่ย
เสียไปนิดนึงนะ
ไปนิดเนี่ย
กับ เพราะฉะนั้นต้องฉีดดอกเรื่องเพลี้ยก่อน
มาดอกไม้เนี่ยหลังในจานเนี่ยในต้องรุ่นนี้นะ
นี่รุ่นได้ตังค์รุ่นได้ตังค์ รุ่นได้ตังค์
เดี๋ยวผมว่าจะเอาดอกรุ่นนี้ทิ้งเอาหมด
นี่ปลดอีกนี่ก็ปลดอีก
พอดี
เนี่ยก็ปลดชุดนี้ชุดพี่ปลดชุดพี่ซึ่งชุดพี่ไม่เยอะเราปลดดีกว่า
ปลดผิดเยอะเอาไปเอาออกเลย
ใช่เราปลดดีกว่าเราเอารุ่นไข่ปลารุ่นตาปูรุ่นเหยื่อตีนหนูมาเนี่ยพี่มนิดปลด
ใช่ เนี่ยนี่ก็นี่เดี๋ยว
โอ้ยไอไม้ปลดพี่มนิดน่ากลัวจังอ่ะ
ไม่กลัวแหมจะหมด
อย่าปลดเลย ปลดตอนนี้เดี๋ยวกิ่งเจ็บ
เดี๋ยวจริงเจ็บ
นี่รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ นี่กล้องมาตรงนี้เนี่ยนี่รุ่นนี้
เนี่ยอาจารย์เต็มเลย
เราจะไว้รุ่นนี้นี่
อาจารย์
ครับ
ดู นี่
โอ้โห
นี่ดูกิ้งนี่
โคน ตั้งแต่โคนเลย
เนี่ยเห็นไหม
นี่เอากล้องมาให้ทันหน่อย
เนี่ยอ่านด้วย
นี่ตั้งแต่โคนกิ่งเลยนะ
เนี่ยยันนี่เลย
ตั้งแต่โคนกิ่งจนถึงยอดเลย
เห็นไหมทุกกิ่งเลย
เนี่ยตั้งแต่โคนกิ่งเลยเนี่ย
เนี่ยหนึ่งเหมือนกันนู่นนะ
จนถึงยอดเลยแล้วก็ทุกกิ่งนะ
เนี่ย ทุกกิ่งไม่ใช่กิ่งเดียว
ไม่ใช่กิ่งเดียวทั้งต้น นี่
นี่
อีกเดือนหนึ่งอ่ะจะแบบอลังการมากแต่เดี๋ยวก็พี่มณิษฐ์เนาะปลดรุ่นพี่ดีกว่า
ใช่ผมมันจะปลดรุ่นพี่เดี๋ยวสั่งให้คนงานปลด รุ่นพี่อ้อยหมดเลยรุ่นนี้
โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคการเลือกเนาะเลือกรุ่นนะเพราะเราต้องทำทุเรียนเราขายเอาตังค์นะพี่มณิษฐ์นะเราก็ต้องดูรอบดูราคาประเมินสถานการณ์ตลาดด้วย
ทาน
โอ้โห
เนี่ยรุ่นหลัง
คือรุ่นที่แล้วเนี่ยมันไม่ออก
ก็ ไอ้อ๋อ
โชคดีไปเลยนะครับ ได้รุ่นนี้ขึ้นมาเนี่ย
รุ่นนี้ผมนะไอ้
รุ่นนี้หายเหนื่อยหน่อย รู้สึก
นะถ้า
เป็นแรงหน่อย
ทั้งนั้นแหละ
ทั้งหมดชุดนี้
ชุดนี้
เพราะรุ่นมะเขือพวงเนี่ยเป็นรุ่นตลาด
ตลาดเลยรุ่นมือเพื่อนนี่รุ่นตลาด
รุ่นตลาด เนี่ยรุ่นนี้รุ่นตลาดรุ่นตลาดเนี่ย
ตลาดการเนี่ยเป็นตลาด
เพราะรุ่นเนี้ย นี่คือการบริหารการประเมินเขาเรียกการประเมินสถานการณ์ตลาด
ทั่วๆไปไงทั่วๆไปแล้วก็มาดูในสวนของเรา
ใช่ คือเราได้จังหวะกับรุ่นที่แล้วเราไม่เต็มต้น
ไม่เต็มต้น
ถือว่าเป็นเรื่องดีไปเพราะของคนอื่นเยอะนะครับ
เยอะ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  นี่คือ
มันไม่ได้อยู่ที่อะไรนะมันอยู่ที่อากาศอะ
มีอากาศ
อยู่ที่อากาศอยู่ที่ดินถามว่าเราอยากให้มันออกรุ่นแรกพร้อมๆกันไหมก็อยากอะแต่จังหวะอากาศมันได้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีไป
ดู จะดูจานว่าแกยังมันมีท้องลูกดูจะตัดเลย ผมว่ามันจะกายแล้วเนี่ย
อ๋อมีทุเรียนให้ด้วย
เออ
แต่ยังไม่รู้
มันจะแก่เปล่า ถามว่าแก่ก็ไม่ใจผมว่า ยังไงกันนี้
ทุเรียนนี้พี่มณิตัดยอดหมดแล้วนะ
ตัดยอดแล้ว
สูง10 กว่าเมตรพี่มณิตัดยอดหมดแล้ว อ๋อ2 ลูกนี้เหรอ
มันเขียวอยู่ได้ป่ะเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้
มันเขียวอยู่ในจานเนี่ย
ยัง ไม่ได้โอ้อดกินทุเรียน2 ลูกเนี่ย
ต้องอีประมาณ15 วันมั้ง
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แต่นี่
ตำลังเนี่ยผมอยากออกก็เสียดายหรูนะแบบเราก็ไม่ดี
ลูกน้อยอะนะ <laughs> อันนั้นรุ่นกิโลครึ่งแล้วเนี่ยแล้วดอกเต็มต้นเลย ยังไม่ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวค่อยวันหลัง
การเนี่ยนะดูเนี่ยเดี๋ยวนี้จะเป็นรุ่นหลังเลยเนี่ย การดูดอกมันเนี่ย
โอ
เห็นไหม้
นี่รุ่น
เนี่ย
โอ้ต้นนี้ทั้งต้นครับ ต้นนี้ทั้งต้น
เออนะ
นี่รุ่นต้นนี้ทั้งต้น
เออ เออ
ปลอดภัยเลยต้นนี้ไม่ต้องโดนเด็ดด้วย
ตอนนี้ทั้งต้น
ต้นนี้ทั้งต้น 100% เต็มเลยแล้วนี่ดอก 100% แล้วนะ
ครับ
ก็คือตั้งแต่ยอดเลย
อืม
จนถึงท้องกิ่งถึงโคนละกิ่งต่ำนี่ก็มาหมดแล้วนะครับ
อืม อืม
เนี่ยกิ่งต่ำๆก็มาหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
ไอ้ปุ๋ยโชบุ
ใช้ปุ๋ยคิงโชบุพี่มณิใช้มาปีที่4แล้วมั้ง
ปีที่สี่แล้วบ้าง
ปีที่ 4แล้วปีที่ 4ปีที่ 5ไม่รู้
ปีที่ห้า
โอ้ต้นแปลงนู้นกี่ปีพี่มณิแปลงเล็ก5 ปี
นะ
แปลงนู้นอ่ะอายุ5 ปี
5 ปี
ก็ใช้มาเกือบ5 ปีแล้ว
อันนี้ใช่มาก่อน